ของตัวเองย้ำมาซื้อพร้อมให้ตัวละคร
เรามันโง่เรามันไม่รู้อะไรเลย
อันนี้เหมาะกับมึงนะ เรามาหาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง OKAYD ปิ๊ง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 แล้วก็วันนี้อยู่กับรายการ เที่ยวไปทำงานไปปิ๊ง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 จริงๆวันนี้เราได้มอบ mission ให้กับน้องๆเหมือนเดิม mission อันยิ่งใหญ่ โดยการที่ให้ไปหาพ็อปเหมือนเดิมนะคะ ให้กับนักแสดงที่ปัฐวิกรณ์เนาะให้งบ 500 บาท ให้น้องลองไปดูกันอะไรเงี้ยว่าแบบอ่านบทไปแล้ว แล้วก็แบบพ็อปอะไรที่เหมาะกับนักแสดง ต้องบอกว่าเป็นตัวละครสิหาพ็อปให้ตัวละครค่ะทุกคนหาพ็อปให้ตัวละคร ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ตลาดปัฐวิกรณ์ในวันพุธ
พุธ
เราจะไปดูพ็อปต่างๆในหนังเก็บ
เพิ่มเติม
ถ้าได้ในงบ500 บาท มาดูกันว่าจะมีของไหมวันธรรมดา
โอเคไปดูกั
จะได้อะไรไหมเย
น
้ อุ้ยตก
เฮ้ย
อุ้ยตก
ถ่ายไม่ทันเลย
อุ้ยตะเลย
อาจารย์ท่านผู้เจริญซึ่งมาไปด้วยปัญญา
50 บาทเองแต่ว่ามันมีรอยตรงนี้ไม่รู้ว่าจะซักออกไหมแต่ว่า50 บาทเองพกไปเถอะคุ้ม
อันนี้ไม่มีรอยอ่ะน่ารักด้วยไหมพรม
ให้ เป็นพร้อมในเรื่องเหรอ โกหกตกนรกข้ามแล้วด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในโซนกระเป๋าแต่ว่า อะไรนะ
ไม่ได้หาพร้อมในนะ
โอเคมาซื้อพร้อมให้ตัวละครย้ำมาซื้อพร้อมให้ตัวละคร
อุ้ยกระเป๋า
อุ้ยน่ารักมากอันเนี้ย ให้ใครนะ
อันนี้เหมาะกับมึงนะ
อ๋อ อ๋อโอเคย้ำมาซื้อพร้อมให้ตัวละคร ตอนนี้เราอยู่ในกองเสื้อผ้าในราคา5 บาทเท่านั้นเห็นไหม แล้วน่ารักมากอ่ะดูแบบดูแต่ละตัวดิดูสีดิเห็นปะ ยีนถึงมันจะไม่ฮิตแล้วแต่เป็น skinny jeans แค่5 บาทเอง5 ตัวอุ้ยนี่ก็น่ารักดูดิตลาดปัดวันธรรมดามีอะไรเยอะกว่าที่ทุกคนคิดนะ แบบน่ารักอ่ะหมายถึงของอ่ะไม่ใช่หน้า เรามาหาพร้อมกันไม่ใช่เหรอเราไม่ได้หาเสื้อผ้านี่ พอเหอะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโซนเครื่องประดับกำลังหาโชว์ดิ
นี่นาฬิกา
พยายามหาของที่มีความหมายบางอย่าง
อย่างเช่น
กำลังจินตนาการอยู่แป๊บนึง กำลังจินตนาการอยู่แป๊บนึง
กำลังจินตนาการอยู่
เข็มขัดเหรอ
เออ
เก๋ ไม่พระเจ้าจริง ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ดูใช่ปะ วันนี้เราพาย้อนเวลามาเจอดูดุหน้ากอดปี2012
หน้ากอด
ตอน2014แล้วเทสที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ใช่อยู่
ของตัวเอง
ตอนนี้เราก็กำลังมาเดินไป อีกโซนหนึ่งจะไปดูของเพิ่ม
อีกโซนหนึ่ง เท่ปะ
เหมือนพาอีจูนมาซื้อของอะวันเนี้ย
ชีวิตนี้เท่จัดอยู่ในห้องใครได้วะอ๋อ
ขายแล้วค่ะ
ไหน
ดูแบบไปเอามาจากประเทศ ของมีค่าบางอย่าง เราซื้อพวกภาพจิ๊กซอว์ปะ ถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉันไอ้ Easter egg ปะ
คนละเรื่อง เฮ้ยอันนี้รูปนี้ รูปนี้ work เข้ากับหนังดีนะรูปนี้
นี่เราอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าตัวละครหนึ่งต้องมี prop แบบเป็นขวดเหล้า เราอยู่ในโอ้เหมือนขี้เมาเลยเท่มากมีแต่ขวดเหล้าขวดเหล้าขวดเหล้า คิดว่าถูกด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ prop ขวดเหล้าไปในวันนี้โชว์ดิ
คนนี้สวย
อันนี้น่าไปวางในห้องนักข่าวท่านหนึ่งมาก
ลาตา
แล้ว มามาก
ราคาเริ่มต้นแค่แบบ 20 บาท
อะราคาเริ่มต้นแค่20 บาทแล้วนี่คือ40 บาทอะโคตรเท่เหมือนโฆษณาเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ราคา17 บาทนะเอาแบบเข้าถึงเลยนะคือถ้า40 บาทก็50 บาท200
A few moments later.
โอเคโอเคน่าสนใจ
น่าจะได้พร็อพในวันนี้คืออันเนี้ยแหละ เราก็มีบางชิ้นที่เอาไปใช้ในฉากได้ด้วย
แล้วเราก็สามารถเก็บเศษเหล้ากินให้มัน
จริงมันมีเศษเหล้าเหลือนี้เราก็กระดกกินก่อน
แบบคู่ละ50เองนี่ดูใส่ได้ปะ ซินเดอเรลล่ากำลังจะโดนเจ้าชายสวมรองเท้าให้ละนะเจ้าชาย
สวมเองจ้า
โอ้เฮียเตียโอ้โห
เป็นไงหลังใส่
เก๋ๆเฮ้ยจูนสวยดีนะ
ทุเรศหมายถึงกูเนี่ยสภาพทุเรศมากเราเดินเสร็จแล้ว
จบวันนี้
จบวันนี้
ของมันเยอะแต่ว่ามันเยอะตรงพวกเสื้อผ้า
ของเก่ามันน้อยมัน
ไม่จริงๆพอมันก็เยอะเว้ยโซนที่แล้วอะแต่ว่าแบบ
เออใช่ใช่ใช่
เรามันโง่
เรามันโง่เรามันไม่รู้อะไรเลย
ตัวเลือกมันน้อยอะ
เออแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีบ้างแหละแต่ว่าต้องมาดูไง
แต่จริงๆ ก็เลยคอมเมนต์ให้มาวันธรรมดานะเพราะว่าคนน้อยมาก แบบน้อยมากๆลองมาดูกันได้เลย
มันไม่อึดอัดไม่แออัด
จบแล้วกับพวกเราสามหน่อในวันนี้เจอกันคลิปหน้าจะจุ๊บๆบ๊ายบาย
จบไปแล้วนะคะ กับการที่น้องๆไปหา prop มาให้กับตัวละครของเรานะคะ ตบมือก็น้องๆมีนอกลู่นอกทางบ้างแต่ไม่เป็นไรให้อภัยค่ะ ยังไงก็อยากให้OKD ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งอะไรด้วยนะคะ ฝากไปดูไลฟ์ช้อปปิ้งเราด้วยนะ เรามีของขายเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็โปรเจกต์หนังเรากำลังมาแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย